มาฮะ อ่ะ 7.1 ทำยังไงฮะได้เท่าไหร่ บอกเลยพูดเลย
ข้อแรกได้เป็น 4.88 คูณ 10 กำลัง 5
เก่งมาก ถูกต้องตรงกัน ข้อต่อไป
4.5 คูณ 10 กำลัง 10ครับ
ถูกต้องอ่ะไม่ต้องเขียนละอ่ะข้อต่อไป1แน่นอน1คูณอะไร
1 คูณ 10 กำลังลบ 5
ถูกต้อง นับเป็นอะไรใช่ป่ะคือนับหลังจุดทั้งหมดนะฮะ 7.4 ตอบ
7.4 คูณ 10 กำลังลบ 10 กำลังลบ 2
อ่าฮะ ก็ต้องดูของมันก่อนว่ามันคือ10กำลังลบ4ถูกปะแล้วก็คูณด้วย10ยกกำลัง2รวมกันก็เป็น 7.4 คูณ10กำลังลบ2ถูกต้อง ต่อไป 3.6
3.6 คูณ 10 กำลังลบ 7
4กับ3เป็น7ดีมากอ่ะต่อไป5 2กำลัง8กับ5กำลัง3เขาต้องการอะไรวะเนี่ย
10 10 กำลัง 14ไม่10 กำลัง 12ครับ
เดี๋ยวใจเย็น
2 คูณ 5ได้เป็น 10ครับ
ถูก ขอแยกก่อน เป็น2กำลัง5คูณกับ2กำลัง3แล้วก็5กำลัง3โอเคไหม2กำลัง5คือเท่าไหร่ครับ
2 กำลัง 5 92
32ไอ้ข้างขวาเนี่ยสามารถดึงตัวร่วมได้ก็คือ2คูณ10 2คูณ5นะทั้งหมดยกกำลัง3ถูกป่ะ มันคือ32คูณด้วย10กำลัง3หรือก็คือ 3.2 คูณด้วย10กำลังอะไร
4
จบไหม ตรงกันป่ะ
ครับ
คิดถูกไหมเนี่ย
น่าจะถูก
น่าจะถูกนะโอเค อ่ะ 7.7 7.7 ทำทีละตัวอันแรกเป็น 1.24 คูณ 10กำลังอะไร
คูณ10กำลังลบ5
ลบ5อันที่2เป็น2คูณ10กำลังอะไร ถูกไหม ทีนี้ 1.24 คูณ2ก็เป็น 2.48 คูณ10กำลังลบ เดี๋ยวอันหลังต้องเป็นลบด้วยลบ7จบไหม โอเค
ครับ
อ่ะ 7.8 อ่ะคิดเองมั่งอ่ะพูดมาเดี๋ยวพี่เขียน
ข้อนี้คือ หนึ่ง มันคือ1.8 คูณ 0.32 ยกกำลังด้วยลบ2ก็ มันผมไม่แน่ใจว่ามันจะหาตัวร่วมหรือเปล่า
นะข้อ 7.8 ได้นะ ก็คือได้ตัวเลขก่อนใช่ป่ะ 1.8 คูณ 3.2 แล้วก็ข้างหลังที่เป็นตัวอันนั้นก็เป็น10กำลังลบ3ถูกป่ะ ถูกไหมถูกไหม
ครับ
แล้ว 1.8 คูณ 3.2 ได้เท่าไหร่ครับ
1.8 คูณ 3.2
ตั้งคูณเลยไม่ต้องคูณในใจตั้งคูณ
5.76ครับ
5.76 เพราะนั้นคำตอบก็คือ 5.76 คูณ10กำลังลบ3จบไหม เรียบร้อย นะฮะ เอาละข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายฮะ ข้อนี้มันไม่ได้คูณนะมันบวกลบเพราะนั้นน้องต้องทำอะไรกับไอ้เลขชุดนี้ครับ ดึงตัวร่วมเห็นป่ะเห็นตัวร่วมป่ะ
ครับ
ตัวร่วมคืออะไรครับ
ตัวร่วม2
ขอมากกว่า2
4
แล้วอะไรอีก
เอ่อ
แล้วอะไรอีก
เออ
4คูณ10อะไร
สี่คูณ
เห็นเลขชี้กำลังไหมตัวไหนน้อยสุด
เอ่อ กำลังสี่เหรอ
อ่าฮะดึงกำลัง4ออกได้ไหม
เอ่อ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหรอ ถ้าเกิดว่าพี่ดึงกำลัง4ออกความหมายก็คือ ตัวเดิมเนี่ย มันจะต้องถูกหาร ด้วย10กำลัง4 10กำลัง4 10กำลัง4โอเคไหม นะฮะ จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนแต่แรกเลยไม่งั้นน้องงง พี่ลอกโจทย์มันมา8 12 4คือทุกตัวพี่หารได้4คูณ10กำลัง4หมด โอเคไหม เพราะนั้นพี่ก็จะได้4คูณ10กำลัง4ตัวแรกพี่เหลือ2คูณ10ยกกำลัง2ตัวที่2พี่เหลือ3คูณ10ยกกำลังเท่าไหร่วะ1ใช่ป่ะตัวสุดท้ายพี่เหลือเลข1เลขเดียวจบไหม ทีนี้พี่ค่อยมาคิดเลขข้างใน อันนี้คือคูณนะ เลขข้างในตัวแรกคือ230แล้วก็ลบไป1ก็คือ229นะฮะแล้วพี่ค่อยเอา229ไปคูณ4ครับอ่ะท่อง แม่4 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 3 6ใส่6ทด3 4 2 8 9 10 11ใส่1ทด1 4 2 8เป็น9 916คูณ10ยกกำลัง4คำตอบจริงๆก็คือ 9.16 คูณ10ยกกำลังอะไรเอ่ย6คิดอย่างนี้ฮะ โอเคไหม เดี๋ยวส่ง screenshot ไปให้ นี่คือข้อที่7เอ้ยข้อที่9เลย โอเคไหมเก็ตไหมดูที่พี่เฉลยตรงไหนสงสัย
เก็ตอยู่นะครับ
ถาม